ศีลข้อที่สองเราจะต้องรักษา ทรัพย์สินของเรา ทรัพย์สินของเรานับตั้งแต่ร่างกายนี้เป็นทรัพย์สินไหม เป็นนะเราไปขโมยของใครมาก็ เราขโมยเงินทรัพย์สินของใครมาก็ผิดศีลแต่ว่ากฎหมายนั้นเอาแง่คนไหนไปขโมยไปลักของคนอื่นกฎหมายดูแลรักษาแต่ว่าเราขโมยเงินของเราเองเนี่ยกฎหมายเอาผิดได้ไหม เอาผิดไม่ได้แต่ศีลเอาผิดได้ เช่น เรามีเงินอยู่หนึ่งร้อยบาทเนี่ยเป็นเงินของในครอบครัวของเรา ถ้าเอาเงินหนึ่งร้อยบาทเนี่ยไปซื้ออาหารมาใน ครอบครัวนั้นก็ได้กินกันทุกคนแต่เอาเงินหนึ่งร้อยบาทเนี่ยไปซื้อเหล้า เลี้ยงเพื่อนซื้อบุหรี่ซื้อยาซื้อของเสพติดมึนเมาเนี่ยคนในครอบครัวเป็นยังไง ได้กินด้วยไหม ไม่ได้กินแล้วขโมยไปแล้ว พ่อบ้านขโมยเงินร้อยนั้นไปกินคนเดียวนี่เขาเรียกขโมยตัวเอง หรือเรามีเงินอยู่ร้อยบาทเอาเงินนี้ไปซื้อ ลอตเตอรี่ซื้อหวยซื้อเบอร์หรือไปเล่นการพนัน ขโมยเงินของใคร ขโมยเงินของตัวเองนะเพราะมันเล่นแล้วมันก็เสียไปเพราะฉะนั้นศีล ก็ต้องเอาผิดคนเล่นการพนันในฐานะขโมยเงินของตัวเองและครอบครัวนะเพราะนั้นเราต้องไม่ อะไรล่ะไม่ฉ้อไม่โกงไม่ คอร์รัปชันไม่ ทำลายทรัพย์สินของตนเองและผู้อื่นนะทำให้ทรัพย์สินของผู้อื่นเสียหายนะอันนี้ก็เรียกว่าผิดศีลข้อที่สองคือการรักษา เดี๋ยวเมื่อกี้พูดลืมพูดถึงเรื่องว่าอานิสงส์ของการรักษาศีลข้อที่หนึ่งทำให้เรามีอะไร เวลารักษาศีลข้อที่หนึ่งได้ดีเราก็จะมีชีวิตที่ดีมีสุขภาพดีแต่คนไหนที่ผิดศีลข้อหนึ่งบ่อยๆคนนั้นเป็นยังไง ก็จะเจ็บป่วยบ่อย สุขภาพไม่ดี อายุสั้น นะคนไหนผิดศีลข้อหนึ่งบ่อยๆให้ดูที่สุขภาพดูโรคภัยไข้เจ็บดูที่ ความ อายุสั้นหรือยาวแต่คนที่รักษาศีลข้อหนึ่งดีครบถ้วนและกว้างขวางมากเท่าไหร่ก็จะมีความแข็งแรงมีสุขภาพดีไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนนะ วัดกันตรงนั้นว่าศีลข้อหนึ่งดีไม่ดีดูตรงนั้นศีลข้อสองถ้าหากว่าเราละเมิดศีลข้อสองบ่อยๆเราก็จะ เป็นที่ระแวงสงสัยเป็นที่กล่าวหาไม่น่าคบหาของเพื่อนมนุษย์นะเราถ้าเป็นพ่อบ้านถ้าหากลักทรัพย์ของตัวเองบ่อยๆก็ไม่เป็นที่ไว้วางใจของลูกเมีย เพราะว่าแอบเอาเงินไปเล่นการพนันบ้างเอาแอบเงินไปซื้อเหล้าบ้างเอาแอบเงินไปซื้อหวยบ้างแอบเอาเงินไปทำอันนั้นทำนี้ที่เป็นการขโมยทรัพย์สินของตัวเองนะ กฎหมายห้ามได้แค่ขโมยห้ามขโมยทรัพย์สินของผู้อื่นแต่ศีลนั้นได้ลึกไปถึงขนาดแม้แต่ขโมยทรัพย์สินของตัวเองก็ผิดศีลนะดังนั้นก็ห้ามลักขโมย แต่หากว่าคนไหนที่มีนิสัยลักขโมยบ่อยๆก็ทำให้ไม่เป็นที่ไว้วางใจเป็นที่ระแวงและเป็นที่กล่าวร้ายของสังคมและครอบครัวนะ ศีลข้อที่สามรักษาอะไร ลำดับให้ดีนะข้อที่หนึ่งรักษาชีวิตข้อที่สองรักษาทรัพย์สินข้อที่สามรักษาอะไร เอเป็นนักเรียนใหม่ทั้งนั้นเลยนะเนี่ยเห็นว่าเคยเข้าวัดกันมานานแล้วนะเคยปฏิบัติกันศีลข้อที่สามรักษาอะไร ฮะ รักษา สิทธิและหน้าที่ ถ้าเราถูกละเมิดสิทธิ ของเรา ก็ผิดกฎหมายใช่ไหมกฎหมายเอาผิดได้ว่าใครมาละเมิดสิทธิของเราร่างกายนี้เป็นสิทธิของเรา แล้วก็เป็น ของมีเจ้าของ เป็นร่างกายนี้เป็นของพ่อของแม่คนไหนแต่งงานก็เป็นของลูกของผัวคนไหนมีเจ้ามีนายก็เป็นของเจ้าของนายคนไหนมี ปู่ย่าตายายเป็นก็ของปู่ย่าตายายมีเจ้าของนะเพราะนั้นคนไหนมาละเมิดสิทธิตรงนี้ก็จะผิดกฎหมาย แต่ในศีลนั้นแม้แต่ละเมิดตัวเอง นะละเมิดสิทธิของตัวเองเคยละเมิดสิทธิของตัวเองไหม ละเมิดสิทธิของตัวเองทำอย่างไร สิทธิและหน้าที่ของเราทำอะไรเราไม่ทำตาม นะ ละเมิดสิทธิเดี๋ยวนี้ ละเมิดสิทธิไม่ได้ไปลงผู้แทนเขาก็ตัดอะไร ตัดสิทธิ์ด้วยนะ เออตัดสิทธิ์ด้วยละเมิดนะเพราะฉะนั้นอย่าละเมิดตัวเองทุกคนส่วนใหญ่ก็ละเมิดตัวเองทำร้ายตัวเองละเมิดตัวเอง แล้วก็ละเมิดของรักของหวงผู้อื่นเช่นว่าแต่ในศีลแบบหยาบๆก็คือว่าไม่ไปละเมิดลูกตัวผัวเมียของผู้อื่นอันนี้เป็นหยาบๆแต่ที่ศีลก็คือไม่ ละเมิดของ อันใดเป็นที่รักเช่นเสื้อผ้าของคนอื่นเขาซักตากเอาไว้เนี่ยเราไปทำให้เขาเปื้อน นี่ผิดศีลข้อสามแล้ว หรือว่ารถเขาจอดไว้ดีๆเราเอาอะไรไปขูดเล่นไปละเมิดสิทธิของเขาผิดศีลข้อสาม นะหรือบ้านเรา กวาดไว้สะอาดแล้วเราถือ วิสาสะเดินใส่รองเท้าเหยียบเข้าไปอาดอาดอาดเลยผิดศีลข้อไหน ผิดศีลข้อสามแล้วนะ หรือเรายืมของเขามาใช้แต่ว่าทำให้ของเขาเขาเสียหาย โดยที่ไม่ใช้คืนผิดศีลข้อไหน ผิดศีลข้อสามเราไม่ได้ลักขโมยนะแต่ว่ายืมมาใช้แล้วไม่ใช้ให้ถูกต้องตามกติกาทำให้ของคนอื่นเสียหายไม่ใช้คืนแต่นี่ก็เราละเมิดสิทธิของผู้อื่นผิดศีลข้อสามนะ เพราะฉะนั้นการรักษาสิทธิ หน้าที่ ของตัวเองก็เรียกว่าผิดศีลข้อสามเพราะฉะนั้นคนที่รักษาศีลข้อสามก็จะ เป็นคนที่รู้จักรักษาสิทธิหน้าที่ของตนเองไม่ละเมิดล่วงเกินในสิทธิของผู้อื่นอานิสงส์ก็คือทำให้เราได้รับการยอมรับนับถือเป็นคนที่คนอื่นเคารพ ว่าไม่ละเมิดสิทธิของผู้อื่นเป็นที่เคารพเชื่อถือเป็นที่ไว้วางใจของผู้อื่นได้นะ ศีลข้อสี่รักษาอะไร ศีลข้อหนึ่งรักษาชีวิตศีลข้อสองรักษาทรัพย์สินศีลข้อสามรักษาสิทธิและหน้าที่ศีลข้อสี่รักษา อืม ศีลห้าข้อยังไม่ครบเลยพวกเรานะ <laughs> ไม่รู้ว่าศีลข้อสี่นี้รักษาอะไร อ่ารักษาสัจจะ อ่าเป็นมนุษย์ต้องมีความจริงใช่ไหมถ้าหากว่าคนไหนไม่มีความจริง อ่าความจริงที่เราใช้ในมนุษย์นี่มีอยู่ อ่าสี่อย่างนะ ความจริงที่เป็นอริยสัจสี่ระดับหนึ่งและความจริงในวจี สัมมาวาจานั้นก็อย่างหนึ่งดังนั้น เราต้องรักษาความจริงใจความสัตย์ความซื่อสัตย์คนไหนไม่ซื่อสัตย์ผิดศีลข้อไหน ผิดศีลข้อสี่ต้องรักษาความจริงเป็นคนซื่อสัตย์เป็นคนจริงใจเป็นคนตรงต่อเวลา เป็นคนที่มีความจริงใจมีความรับผิดชอบคนไหนขาดความรับผิดชอบไม่มีความรับผิดชอบก็ผิดศีลข้อสี่ได้เหมือนกัน นั้นข้อสี่รักษาความสัตย์จริง นะ โดยที่ไม่พูดปดไม่พูดส่อเสียดไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อนะ ทีนี้ส่วนใหญ่เราก็ไปพูดต่อผู้อื่นแต่ในจิตใจของเรานั้นมันก็ไม่ เราต้องรักษาสัจจะในใจของเราด้วยว่าเรามาที่นี่เรามาทำอะไรตั้งใจไว้มีสัจจะไว้ว่าจะมาเจริญสติมาพึ่งวัดปฏิบัติธรรมถ้าเราไม่ทำเราก็เสียสัจจะผิดศีลข้อสี่ได้นะแล้วก็ตรวจสอบศีลของเราเฮ้ยเราตั้งใจทำหรือยังเราจริงใจทำหรือยังเรามีความสัตย์กับตัวเองหรือยังผิดศีล เราก็จะมีศีลข้อสี่ศีลข้อห้ารักษาอะไร อืมเพราะว่าศีลทั้งหมดนี่ก็มีการตรวจเช็คอยู่นะเพื่อที่จะให้เราได้ครบทั้งศีลทั้งสมาธิปัญญาเรามาที่นี่มายากอยู่ยากกินยากและนอนยาก ไปเห็นที่นอนแล้วแทบจะกลับบ้านเลยบางคนใช่ไหมไม่มีพัดลมไม่มีแอร์ไม่มีที่นอนนุ่มๆไม่มีอะไรน่าปลอดภัยเลยนะแต่ที่นี่เราอยู่กันมา สี่ห้า ปีไม่เคยมีอะไรที่ไม่ปลอดภัยเพราะมีสิ่งรักษาอยู่นะไม่ต้องกังวลศีลข้อห้ารักษาอะไร ศีลข้อหนึ่งรักษาชีวิตศีลข้อสองรักษาทรัพย์สินศีลข้อสามรักษาสิทธิและหน้าที่ศีลข้อสี่รักษา สัจจะศีลข้อห้า รักษาอะไร
สุขภาพ
หืม
สุขภาพครับ
รักษาสุขภาพนะ แน่ใจนะ ศีลข้อห้า ทบทวนอีกทีว่าอะไรนะ สุ รา เมรยะ มัชฌะปมาทะ สุรา เมรยะ มัชฌะปมาทะ สี่อย่างในความหมายข้อเดียวนะ เว้นจากการดื่ม สิ่งเสพติดมึนเมาคือสุรา ชนิดแรงและชนิดอ่อนที่มีเครื่องเสพติดทั้งหลายเบียร์นี่เป็นมัด เป็นเมเมลัยใช่ไหม เบียร์นี่เป็นเมระยะไม่ใช่ว่าดื่มเบียร์ไม่ดื่มเหล้าผิดศีลได้ดื่มเบียร์ไม่เป็นไรไม่ใช่นะมาเข้าประเภทที่สองคือมัชเมระยะเมลัยนะเป็นสาโทเป็น เบียร์แล้วก็เป็นมัชชะ มัชชะอันที่สามก็จะเป็น บุหรี่ กัญชา กาแฟเฮโรอีนกาแฟนี่ก็ผิดศีลข้อห้านะ เพราะมันทำให้จิตจิตใจเราอันนี้ผิดปกติได้ กัญชากาแฟ เฮโรอีนฝิ่นผงขาว พวกนี้อยู่ในมัชชะนะทุลาเมรยะมัชชะ แล้วอีกอันหนึ่งเวลาเราไปทำอะไรผิดพลาดเสียหาย เดินไปในเตะแก้วแตกผิดศีลข้อไหน
ข้อห้า
ข้อห้าเพราะประมาทใช่ประมาทะนะ กินข้าวกินไปกินมากัดลิ้นตัวเองผิดศีลข้อไหน ศีลข้อห้าไม่ระวังนะกัดลิ้นตัวเองก็ผิดศีลนะเห็นไหมเดินไปเดินมาไปเตะ หัวแม่เท้าไปสะดุดหินเข้าเล็บเปิดนะหัวแม่ตีนแตกผิดศีลข้อไหน ผิดศีลข้อห้าเห็นไหมเพราะประมาทะ เดินไปเดินมาไม่เห็นเอาหัวไปชนไม้ หัวแตกผิดศีลข้อห้านะ นอนกลางคืนนอนไปกลิ้งไปกลิ้งมาตกเตียง ผิดศีลข้อห้าอีกเห็นไหมเพราะนั้นอีกห้าครอบคลุมมากเพราะฉะนั้นถ้าว่า สุราเมรยมัชฌะปปมาทัฏฐานาเป็นที่ตั้งของความประมาท นะประมาทัฏฐานะเป็นที่ตั้งของความอันเป็นที่ตั้งของความประมาท สิ่งเสพติดมึนเมาทั้งหลายเป็นที่ตั้งของความประมาทดังนั้นความประมาทคือการขาดอะไร ขาดสติเพราะนั้นศีลข้อห้าคือการรักษาอะไร สาสติไม่ใช่รักษาสุขภาพนะ รักษาสติสัมปชัญญะเพราะฉะนั้นเรามาที่นี่เราจะต้องรักษาศีลข้อห้าอย่างเข้มข้นเลย รักษาสติคือรักษาสติไว้แม้กระทั่งใจก็ไม่ให้ประมาทนั่นเห็นไหม ทุกจริงถ้ารักษาศีลครบทั้งห้าข้อจริงๆเนี่ยเราก็สบายตั้งเยอะนะรักษาสติสัมปชัญญะไม่ให้ขาดจากกายแล้วก็ไม่ประมาทแล้วก็ทำให้สบายศีลข้อห้ารักษาสติสัมปชัญญะบวกลงไป ศีลข้อหกว่าไงวิกาลโภชนา เวรมณีสิกขาปะทังสมคนเรา ที่เจ็บไข้ได้ป่วย แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากอะไร มาจากอาหารใช่ไหมฮะมาจากอาหารที่เราบริโภคแล้วไม่ สะอาดบ้างอาหารเป็นพิษบ้างอาหารไม่ได้คุณภาพบ้างอาหารไม่ครบบ้างหรือ อาหารที่กินเกินมากเกินไปบ้างอาหารที่สั่งสมสารพิษชนิดต่างๆนี่ก็ตามเพราะฉะนั้นบอกว่าวิกาลโภ การกินสิ่งไหนที่ทำให้ร่างกายของเราเกิดผิดปกติวิการ วิกาละคือหมายความไม่เป็นเวลาเวลาวิกาละนี่กินแบบอยากเมื่อไหร่กินเมื่อนั้นนี่เขาเรียกวิกาลเวลาวิกาลเพราะฉะนั้นวิกาลไม่ใช่หลังเที่ยงนะเวลาวิกาลไม่ใช่หลังเที่ยงเวลาวิกาลคือเวลาในที่อยากก็กินอยากก็กินเนี่ยอร่อยก็กินนี่เป็นวิกาลแล้วคือมันไม่เป็นเวลาเวลานะวิกาลแปลว่าไม่ไม่เป็นเวลาเวลากินแบบวิกลวิกาลนะ ดังนั้นเราจะกินแบบไหนที่มันไม่วิกาลก็แค่กินกินแบบปกติกินเป็นมื้อเป็นวันเป็นเวลา เดี๋ยวนี้เราเข้าห้างไปกับของกินเต็มเยอะแยะเลยใช่ไหมของกินที่ประเภทที่เรียกน้ำย่อยประเภทที่ ดูดดึง น้ำย่อยของเรานี่มากมายของกินเยอะแยะไปที่ไหนชนแต่อาหารชนแต่เครื่องดื่มเมืองไทยเรานะเพราะนั้นประเทศไทยของเราก็เลยเป็นเป็นอะไรฟู้ดแบงค์แหล่งอาหารของโลกไปที่ไหนก็ ถ้าเป็นร้านอาหารไทยแล้วที่ไหนคนก็ชอบแม้แต่ในในต่างประเทศนะ ถ้าหากว่าตรงไหนมีร้านอาหารไทยคนชอบไปที่นั่นเพราะนั้นเจ้าของร้านอาหารไทยจริงๆไม่ใช่คนไทยนะ เป็นคนเกาหลีญี่ปุ่นคนจีนคนเวียดนามเป็นเจ้าของร้านอาหารไทยแต่ที่ว่าเป็นร้านอาหารไทยเพราะเขาจ้างคุกคนไทยเท่านั้นเองเพราะคนไทยไม่มีปัญญาที่เป็นเจ้าของร้านอาหารเพราะอะไรเพราะคนไทยเราบางทีอะไรอะมันสู้กฎหมายเขาไม่ได้ อ่าเพราะกฎหมายของต่างประเทศนี่เขาแรงเพราะนั้นพวกคนที่เขาฉลาดอย่างพวกเวียดนามพวก เกาหลีพวกนี้เขามักจะเป็นเจ้าของร้านอาหารไทยเพราะเขาเก่งกฎหมายต้องต่อสู้กฎหมายเพราะพวกนี้เขาไม่กลัวอเมริกาแต่คนไทยกลัวอเมริกาแต่ว่าคนไทยเป็นเจ้าของร้านอาหารไทยก็เยอะเหมือนกันนะแต่ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้มีแขกมีจีนมีเกาหลีญี่ปุ่นเข้ามาเป็นร้านอาหารไทย เพราะนั้น เมื่อมีอาหารมากก็ทำให้มีพิษมาก สุขภาพคนไทยก็เลยแย่เพราะกินเยอะกินได้ทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่บนน้ำถึงบนอากาศกินได้หมดคนไทยนะเพราะนั้นมันก็เลยทำอาหารได้ทุกอย่าง เอามาไปอยู่ที่ศรีลังกาเนี่ยแม้แต่ไอ้ ผักบุ้งในหนองนี่เขายังไม่กล้ากินเลยนะเขาไม่รู้จักกินคนไทยไปที่ไหนสอนเขากินหมดนะ อย่างตะวันออกกลางเมื่อก่อนเวลาเขาฆ่าแพะฆ่าแกะในเครื่องในเขาโยนทิ้งหมดใช่ไหมแต่เมื่อคนไทยไปอยู่แล้วปรากฏว่าเป็นอาหารอย่างดีของไทยแต่เดี๋ยวนี้คนตะวันออกกลางกินตามคนไทยหมดเลยนะเครื่องในสัตว์ทั้งหลายเห็นว่าอะไรก็ตามที่แปลงเป็นอาหารได้คนไทยกินได้หมด เพราะฉะนั้นสุขภาพของไทยเราแย่ในเรื่องการกินเพราะกินแบบวิกลวิการ ดังนั้นการรักษาศีลข้อหกคือการรักษา สุขภาพ เพราะฉะนั้นจะรักษาสุขภาพให้รักษาในเรื่องระวังเรื่องการอยู่การกินและสุขภาพจะดีนะระวังเลือกเรียกว่าอาหารปลอดสารพิษนะข้อหกนะ แล้วข้อเจ็ดว่าไงนะนัจจะคีนัจจะคีตะ วาทิตะวิสูกะ ทัศนาดูให้ดีนะนัจจะคีตะวาทิตะวิสูกะทัศนา ห้าอย่างเลยนะ ศีลข้อเจ็ดเนี่ย นะเว้นจากฟ้อนรำขับร้องประโคมดนตรี ดูการละเล่น ดูการละเล่นอันเป็นข้าศึกต่อจิตใจเพราะนั้น การข้อเจ็ดกับข้อแปดเอามารวมกันข้อแปดว่าไงนะ มาลาใช่ไหมมาลานี่แปลว่าอะไร ดอกไม้มาลาคันทะของหอม วิเลปนะสิ่งลูบไล้มาลาคันทะวิเลปนะธารณะสิ่งทรงสิ่งประดับ มันดนะ สิ่งตกแต่ง วิภูสะ เครื่องประดับเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม วิภูสนัฏฐานานะทั้งห้าหกอย่างเนี่ย มาลาคันทะวิเลปนะธารณะมันนานะวิภูสนัฏฐานะหกอย่าง รวมกันทั้งข้อเจ็ดกับข้อแปดรวมกันเป็นสิบเอ็ดอย่างเว้นจากฟ้อนรำขับร้องประโคมดนตรีอันเป็น ข้าศึกตัวกุศลและเว้นจากการประดับตกแต่งด้วยเครื่อง กลิ่นเครื่องหอมและเครื่องพัฒาอะไรต่างๆดังนั้น ศีลข้อ เจ็ดนั้น เมื่อคนไหนไป ฟ้อนรำขับร้องประโคมดนตรีประดับตกแต่งแล้วอารมณ์เป็นยังไง ปกติไหม อารมณ์สงบไหม ไม่สงบอารมณ์ก็ฟุ้งซ่าน อารมณ์ฟุ้งซ่านวุ่นวายเพราะฉะนั้นการรักษาศีลข้อเจ็ดข้อแปดรวมกันเรียกว่ารักษาอะไร รักษาอารมณ์ <laughs> รักษาอารมณ์ให้ปกติแต่เมื่อใดเราฟ้อนรำขับร้องประโคมดนตรีอารมณ์เราจะเป็นไง สนุกสนานเพลิดเพลิน หลงลืมใช่ไหม สนุกสนานแล้วก็ทำให้เพลิดเพลินอารมณ์กระเจิดกระเจิงอารมณ์จะเสียหายคนส่วนใหญ่ปัจจุบันนี้ก็เพลิดเพลินในสิ่งนี้นะหมกมุ่นในเรื่องของฟ้อนรำขับร้องประโคมดนตรีสนุกสนานมีเยอะแยะในเครื่องเสียงจากคอมพิวเตอร์จาก เอ็ม พี ทรี จาก โทรทัศน์จาก การขับร้องจากคาราโอเกะจากวอล์กแมนจากอะไรต่างๆนะนะ ซี ดี วี ซี ดี ทั้งหมดเนี่ยเป็นศีลข้อเจ็ดข้อแปดรวมกันทั้งหมดเลยออกมาให้เทคทั้งนั้นเลยใช่ไหมเสียงดังดุมดุมตลอดทั้งวันทั้งคืนมีทั้งเสียงภายนอกภายใน ก็ทำให้อารมณ์กระเจิดกระเจิง ดังนั้นศีลข้อเจ็ดข้อแปดนั้นเป็นการรักษาอารมณ์ ศีลข้อเจ็ดนะข้อเจ็ดข้อแปดเข้ารวมกันเพราะมันเป็นเรื่องเดียวกันทำให้เพลิดเพลินทำให้สนุกสนานทำให้เหลิงละลงทำให้กระเจิดกระเจิง ศีลข้อเจ็ดข้อแปดเนี่ย ศีลข้อเจ็ดข้อแปดรวมกันเป็นข้อเจ็ดข้อแปดอุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีอุจจาสยนะมหาสยนะห้าม นอนตื่นสาย เอออันนี้ก็ห้ามนอนตื่นสายเป็นศีลข้อข้อแปดคือนั่งนอนบนที่นอนสูงและนี่ที่นี่ถ้านอนในที่นอนสบายเนี่ยมันเป็นยังไง มันตื่นยากใช่ไหมไม่อยากตื่นใช่ไหมถ้านอนแข็งๆอย่างนี้เป็นไงพอพลิกก็ตื่นแล้วนะ แต่ถ้านอนแช่ในที่นิ่มๆไปแล้วไม่อยากตื่นนอนก็นุ่มลืมไปเลยก็นอนตื่นสายนะเพราะนั้นเรามาไปเห็นบ้านเวลาไปพักบ้านโยมอะไรเนี่ยเขาทำที่นอนหูหนาเป็นเป็นศอกเป็นคืบเลยนะ เอามาต้องลากอันนั้นออกนอนกับพื้นนะบางทีไปจัดรีทรีตตามที่รีสอร์ทที่เขามีที่นอนตาม ใหญ่ๆหนาๆเนี่ยพระก็นอนไม่ได้พระต้องพลิกขึ้นพิงกำแพงแล้วก็นอนกับพื้นนะอันนี้ก็เรียกว่าป้องกันไม่ให้ผิดศีลข้อแปดเพราะฉะนั้นศีลข้อแปดนี้รักษาไม่ให้เรานอนไปไง ไม่ให้นอนตื่นสายไม่ให้นอนยาวไม่ให้นอนจน ลืมนะถ้าหากเรานอนตื่นสายนี่ก็ทำให้เราเสียการเสียงานเสียสุขภาพได้ทำให้เราเป็นคนอ่อนแอนอนมากเกินไป เพราะฉะนั้นเป็นนักปฏิบัติก็กินน้อยนอนน้อย พูดน้อย แล้วปฏิบัติมาก นโยบายของเรากินน้อยนอนน้อย พูดน้อยปฏิบัติมาก รักษาศีลสี่ข้อ ดังนั้นสรุปอีกทีศีลข้อแปดข้อที่หนึ่งรักษา ชีวิตข้อที่สองรักษา ทรัพย์สินส่วนตัวและส่วนรวมข้อที่สามรักษา สิทธิและหน้าที่เป็นของรักของหวงข้อที่สี่รักษา สัจจะข้อที่ห้ารักษา สติสัมปชัญญะข้อที่หกรักษา สุขภาพข้อที่เจ็ดรักษา ความจริงถ้าไปว่าข้อที่หกรักษาสุขภาพกายข้อที่ข้อที่หกรักษาสุขภาพกายข้อที่เจ็ดรักษาสุขภาพจิตนะรักษาสุขภาพจิตข้อที่แปดรักษาอะไร รักษาไม่ให้นอนมากไม่ให้ ไม่ให้ติดในเรื่องการนอนถ้านอนมากๆทำให้เป็นคนขี้เกียจทำให้เป็นคนอ่อนแอทำให้เป็นคนไม่มีพลังถ้านอนมากๆนะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่ารักษาศีลเมื่อเรารักษาศีลศีลก็รักษา เราด้วยถ้าเราไม่รักษาศีลศีลก็ไม่รักษาเราเพราะนั้นศีลจึงแปลว่าหินกำแพงหินนั่นเองใครมีศีลก็มีกำแพงหินอยู่ใกล้ตัวคนนั้นจะปลอดภัยไร้กังวลแล้วก็เรียกว่าเป็นคนมีความเกษมและความปลอดภัย เพราะนั้นท่านจึงสรุปว่าสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทาเย สีเลนะสุขติงยันติคนไหนรักษาศีลคนนั้นจะมีความสุข เป็นที่ไปของชีวิต สุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทาคนไหนรักษาศีลคนนั้นก็จะเป็นคนมีโภคะร่ำรวยไม่ยากจนเลย นะสีเลนะนิพพุติงยันติคนไหนรักษาศีลคนนั้นก็จะไปถึงนิพพานได้ง่าย มีความสุขมีความ ไม่อยากจะพูดคำนี้เลยนะเออนิพพุติแปลว่าอะไร
ไม่ตายครับ
แปลว่าตายเสร็จเลย นิพพุติแปลว่าเย็น คุณสมบัติอันสุดท้ายของหินได้แก่ เยือกเย็นนะเยือกเย็น เอาทบทวนอีกทีคุณสมบัติของหินหนึ่ง หนักแน่นสอง เข้มแข็งสาม ไม่หวั่นไหวสี่ ประสานสามัคคี ข้อห้า เยือกเย็นเห็นไหม ศีลห้าข้อใครรักษาศีลกี่ร้อยกี่พันข้อก็ตามถ้าขาดคุณสมบัติห้าประการนั้นศีลจะไม่ครบแต่ใครรักษาศีลก็ตามถ้ามีศีลสมบัติคุณสมบัติห้าประการนี้แล้ว ไม่ครบก็ถือว่าครบเพราะมันมีคุณสมบัติอยู่ตรงนี้ ทีนี้ต่อไปอะไรคือหัวใจของศีลเวลาเรารักษาศีลเนี่ย มาศีลมันเยอะให้รักษาที่หัวใจหัวใจของศีลคืออะไร อืมหัวใจของศีลได้แก่อะไร อืมตรงนี้สำคัญนะเอาแต่หัวใจมันฮิริโอตปะ ใครมีอายชั่วกลัวบาปคนนั้นถือว่า มี หัวใจของศีลแล้วคือไม่กล้าทำชั่วและกลัวบาปอันไหนสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยไม่ทำอันไหนที่จะเป็นบาปไม่ทำนะถือว่าคนนั้นได้รักษาศีลแล้วหัวใจมันและที่ยอดของหัวใจมงกุฎปณิธีได้แก่มีสติสัมปชัญญะนั่นเองมีศีลแล้ว ดังนั้นในศีลแปดข้อนี้ขอให้ไปทบทวนให้ดีการรักษาชีวิตรักษาทรัพย์สินรักษาสิทธิหน้าที่รักษาสัจจะรักษาสติสัมปชัญญะรักษาสุขภาพกายรักษาสุขภาพจิตและ รักษาความ ขยันเอาไว้ไม่เกียจค้านนอนนานทำให้เกียจค้านใช่ไหม เพราะฉะนั้นรักษาความขยันเอาไว้ข้อแปดนะต้องขยันเอาไว้ ถ้าผิดศีลข้อแปดก็เป็นคนขี้เกียจถ้าคนขี้เกียจถือว่าผิดศีลข้อไหน ศีลข้อแปด คนไหนอารมณ์เสียบ่อยๆผิดศีลข้อไหน อ่าผิดศีลข้อเจ็ดนะคนไหนเผลอบ่อยๆผิดศีลข้อไหน ผิดศีลข้อห้า คนไหนไม่ตั้งใจทำอะไรเนี่ยเป็นคนทำอะไรหล่อแหละเหลวไหลผิดศีลข้อไหน ข้อสี่ อืม คนที่ทำอะไรตามใจตัวเองไม่ไม่ค่อยให้เกียรติใครไม่ค่อยเกรงใจใครผิดศีลข้อไหน ข้อสามนะคนไหนที่ละเมิด ทรัพย์สินของตัวเองขโมยทรัพย์สินของตัวเองและผู้อื่น โดยจงใจหรือเจตนาก็ทำผิดศีลข้อสองนะเพราะนั้นทั้งศีลทั้งแปดข้อนี้เป็น สายทานที่เราจะนำไปปฏิบัติทั้งหมดนั้นหัวใจของศีลนั้นอยู่ที่สติคือมีความสำรวมระมัดระวังแล้วเราเจริญสติถือว่าเป็นการรักษาศีลไว้ได้ทั้งหมด ดังนั้นเองในช่วงอยู่ที่อยู่ที่นี่เรามารักษาศีลด้วยการเจริญสติทำทำไมถึงว่าเจริญคือทำให้มากๆทำความรู้สึกตัวให้มากดังนั้นการเจริญสติสัมยาธรรมอย่างไร นะหลายคนเคยทำมาแล้วแล้วเราก็เจริญความไม่ประมาทอ่ะต่อไปนี้เราจะเจริญสาธิตการเจริญสติร่วมกันอีกทีอ้าวตั้งตัวตรงนั่งขัดสมาธิ